สวัสดีค่ะ ดิฉันสุกัญญาสัตยนิเวศเจ้าของร้านแม่พรโภชนา วันนี้จะมาขอสาธิตการทำอาหารนะคะ หมูกรอบผัดพริกขิง แล้วก็ผัดปลาทูคั่วสมุนไพรค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องคั่วกระเทียมนะคะ ให้เหลืองพอประมาณ ใส่พริกแกงแดงลงไป คั่วให้เข้ากัน สูตรของทางร้านเราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ ไฟอ่อนๆ คนจนบางต่อมานะคะ เราก็จะใส่หมูกรอบที่เราทอดไว้นะคะ แห้งๆเลย สับละเอียด พร้อมกากหมูเล็กน้อย ผงปรุงรสนะคะ ประมาณสองช้อนชา น้ำตาลที่เพิ่งโรยลงไปนะคะ ละลายเข้ากันดี รสชาติของอาหารจานนี้จะออกหวานนำนะคะ นิดนึง แต่ไม่หวานมาก กลมกล่อม ใบมะกรูดซอยค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอย เรามาดูเมนูต่อไปกันนะคะ ผัดปลาทูคั่วสมุนไพร เหมือนกันค่ะ เริ่มต้นด้วยการเจียวกระเทียมให้เหลืองเล็กน้อย ตามด้วยรากผักชี แล้วก็พริกขี้หนูสวนตำละเอียด ลงไปคั่ว สูตรของเราจะใช้น้ำมันน้อยนะคะ ไฟอ่อนๆ ตามด้วยปลาทู ลูกผักชียี่หร่าคั่วแล้วก็บดละเอียด ใส่ลงไป น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส ซอสปรุงรส ตามด้วยใบกะเพราทอดกรอบนะคะ คั่วลงไปเลย เพราะว่าน้ำมันจากตัวใบกะเพราเขาจะมาคนกับปลาทูนิดหน่อย แล้วก็ความหอมของกะเพราจะได้เข้าเนื้อปลาทู เสร็จแล้วค่ะสำหรับสองเมนูสุดอร่อย หมูกรอบผัดพริกขิงนะคะกับผัดปลาทูคั่วสมุนไพรซึ่งช่องทางการสั่งซื้อลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า หรือเพจใน Facebook คือแม่พรโภชนานะคะ แพ็กเกจที่เราทำส่งนะคะทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส สำหรับผัดปลาทู คั่วสมุนไพรนะคะกระปุกประมาณเท่านี้ห้าสิบกรัมสามกระปุกหนึ่งร้อยบาทแล้วส่วนตัวของหมูกรอบผัดพริกขิงนะคะบรรจุใส่ถุงน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะรีบๆโทรกันเข้ามานะคะเพราะว่าเราทำสดๆทำวันนี้ส่งพรุ่งนี้เช้านะคะมีการเปิดรับแล้วก็ปิดรับออเดอร์ตามเวลาขอบคุณค่ะ